นี่นะคะ ทุกคนเราเจอต้นเต่าล้างแล้วนะคะ นี่ต้นเต่าล้างจะเป็นยังไงนะลุงทอง
นี่ เนี่ยลูกมันเยอะแยะ
อ๋อนี่ไง อันนี้คือเป็นลุงทองเขา
จะออกทลายตั้งแต่ย่อมาหาของต้น
จะออกอะไรนะ
ทลายมันเนี่ยลูกมัน
ทลายลูกมัน อ๋อนี่ไงใช่ไหมลูกมันเนี่ยก็คือจะออกตั้งแต่เยอะตรงนี้ใช่ไหม
ตั้งแต่ย่อมาหาไอ้ของต้น
อ๋อมันจะขึ้นที่ยอดแล้วก็ลงมาที่ต้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ลงมาหา ใช่
โอ้ ทุกคนดูสิ สวัสดีค่ะ
โอซอนไซโกกาเด
โอโทรศัพท์กูกันดิ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ อยู่กับใครคะนี่อยู่กับลุงทองเหมือนเดิมนะคะ
โอ้
ถ้าเจอลุงทองแสดงว่าเราจะทำอะไรคะวันนี้
วันนี้จะไปหัน หลีกล้องมงโพดู
จะไปตัด
รถป้าใต้กว่าเตาล้าง
เต่าล้างจะไปตัดเต่าล้างนะคะ ทุกคนแล้วก็จะทำเมนูพิเศษกันนะคะ ลุงทองทำอร่อยมาก เรายังไม่เคยกินนะคะ เมนูนี้แต่ว่าลุงทอง พูดกับเรามานานแล้วนะเมนูนี้ว่าอร่อยอร่อยนะคะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลุงทองพาเราไปต่อ ไปทำ
ไปทำ
เมนูเต่าล้างกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเข้าไปหา
จะไปตัดย่อ
จะไปตัดยอดเต่าล้างกันนะคะเดี๋ยวเราไปตัดยอดเต่าล้างกันก่อนดีกว่าทุกคนไป
เตาล้าง เมื่อก่อนที่แจ้งว่าอยู่แบบนี้
นี่นะคะ ลุงทองจะพาเราเข้าป่าไปหาต้นเต่าล้างกันนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ทางก็จะแบบ รกๆหน่อยนะคะลุงทองกำลังตามหาเต่าล้างอยู่นะคะ ต้นเต่าล้างโอ้โอ้ โอ้ my god
นี่เตาล้าง
อ๋อเจอแล้วทุกคนนู่นนะคะ เราเจอแล้วนะ
นู่น
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ สุดยอดมากลุงทอง <laughs> นี่นะคะ ทุกคนเราเจอต้นเต่าล้างแล้วนะคะ นี่ต้นเต่าล้างจะเป็นยังไงนะลุงทอง
นี่ เนี่ยลูกมันเยอะแยะ
อ๋อนี่ไง อันนี้คือเป็นลุงทองเขาเอามาว่านไว้นะคะ นี่คือต้นเล็กๆมันเยอะมากนะคะ
10 กว่าปีที่แล้ว
ส่วนนี้ก็เป็นต้นใหญ่นะคะนี่อุ้ยหลายต้นมากเลยทุกคน
10 กว่าปีที่แล้ว
อ๋อ10 กว่าปีที่แล้วนี่ต้นเต่าล้างนะคะ ทุกคน
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาเว้ย
นี่นะคะโอเคนี่นะคะ
เอา
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใต้ต้นเต่าล้างแล้วนะคะ
ตาหลาง
เราจะต้องเอาแบบส่วนไหนของเต่าล้างมาทำคะลุงทอง
ส่วนนั้นต้องเอานอนย่ออ่อน
ยอดอ่อนๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้ ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ว่าลุงทองจะตัดยังไงนะคะแล้วเรามาดูวิธีการตัดกันนะคะนี่ นี่นะคะ ลุงทองจะตัดแล้ว มีหลายต้นมากเลยเนาะลุงทอง
เป็นกอ
มันเป็นกอนะต่อล้างมันคันไหมคะลุงทอง มันคันไหมต้นมันอะ
แต่คานเราต้องเอาน้ำเรือ
โอ้โอ้ระวังนะ ไอ้ต้นตรงอันเนี้ยมันคันไหมคะ
คาน
คันใช่ไหมคะต้องจับดีๆใช่ไหม
แต่ เฉพาะลุงทองคนเดียวจะไม่คาน
ที่ไม่คัน <laughs> โอเค ลุงทองเชี่ยวชาญแล้วนะทุกคน ต้นตัดหลังก็ ในป่าจะมี มันขึ้นเยอะไหมคะ
เยอะอยู่เขาชอบป่า <coughs> เด็ดชื้น
เขาชอบป่าดิบชื้นนะทุกคน
ป่าเด็ดแล้วเขาชอบตามอีขึ้นตามลำธาร มีน้ำไหล
มันก็ชอบความชื้นเนาะ นี่นะคะวิธีการทำของลุงทอง โอ้ เราจะต้องเอาอ่อนๆข้างในของมันใช่ไหมคะ
ใช่
ต้อง นี่คือลุงทองก็ทำเป็นนะคะถ้าเราทำเองก็อาจจะคันนะคะ ต้นมัน
สุดยอด
คือว่ายามีหุ้งอยู่ต้องเอามีดกรีด
หนูช่วยจับไหม
ไม่ต้อง
มันจะคันเราใช่ไหมนี่เราก็ยังไม่เคยกินเมนูนี้นะแต่ว่าได้ยินลุงทองพูดอยู่นะคะแต่ว่าเรายังไม่เคยกินเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ
ต้นนี้ก็10 กว่าปีแล้วใช่ไหมคะลุงทอง
เนี่ยตัวเนี่ยเขาเรียกว่า ลูกข้ามแม่
อะไรนะ
ลูกข้ามแม่
ทำไมอ่ะ
พอ แม่มาเผยแพร่เสร็จแม่ก็จะตาย
อ๋อ
ทีนี้จะเหลือแต่ลูก
ก็คือต้นเล็กๆพวกนี้ใช่ไหมคะเนี่ยต้นเล็กๆพวกนี้
แต่พืชชนิดนี้นะ จะออกทลายตั้งแต่ยอดมหาของต้น
จะออกอะไรนะ
ทลายมันเนี่ยลูกมัน
ทลายลูกมัน อ๋อนี่ไงใช่ไหมลูกมันเนี่ยก็คือจะออกตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหม
ตั้งแต่ยอดมาหาไอ้ของต้น
อ๋อมันจะขึ้นที่ยอดแล้วก็ลงมาที่ต้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ลงมาหา ใช่
นี่ไงนี่ไงคล้ายๆต้นนี้ คล้ายๆนี้เลย
อันนี้เขาเรียกว่าลูกข้าวแม่
นี่ทุกคน มันจะออกที่ยอดข้างบนนู่นแล้วก็ลงมาข้างล่างนี่นะคะทุกคน
ลงมา
โอ้สุดยอด นี่ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย ต้นนี้ก็10 กว่าปีแล้วเนาะ
สุกปีเขาแขนงเขาแทนยอดเหมือนไม้ไผ่นี่แหละ
ใช่ไหม
เขาไปอยู่โดโดอ่ะ
เยอะนะต้นตรงนี้
โอ้เตาล้าง
อันนี้คือมงโพภาษากะเหรี่ยงเหรอคะ
โมโพ โมโพ
โมโพ แปลว่าเต่าล้างต้นเต่าล้าง นี่นะคะ
นี่แก
อันนี้คือเกะ
ต้องเอาทิ้ง ย่อมแค่นี้
เยอะมันนี้เดียวแต่ว่าก็ทำแกงได้เยอะ
โอ้ได้เป็นหม้อ
ไหนเราขอดูใกล้ๆ
นี่
ตรงไหนคะ โอ้ยมันมีน้ำไหลด้วย ตรงไหนอะคะไออ่อนๆนี้เหรอคะที่เอาไว้กินคันไหมคะอันนี้
แก คานยองคานอยู่
คันอยู่เหรอ ยังคันอยู่
ได้แล้วนอนหนึ่งเอาอีกนอนหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
เพื่อ จะได้ไปแจกพี่
โอเค เราเอาต้นเล็กๆอ๋อ
นี่นะ
ต้นนี้ เราช่วยอะไรลุงทองไม่ได้นะทุกคน สุดยอด สุดยอดลุงทอง
ยังไม่คิดได้ได้ ลูกหลานยังเป็นอุดมการณ์คล้ายๆอย่าง ทีนี้มีคนหนึ่ง มันอุดมการณ์ไปเยอะเป็นเนื้อนั่นแหละแต่มันตาย
อ๋อเหรอไปเลย
เป็นขึ้นมาไง
ไปเลย
โอ้โหเด็กคนนี้เก่ง เป็นผู้หญิง
อ้าวเหรอ
มันจะเขาก็บรรจุแล้วด้วย
อืม
ไอ้คนนอกเท่าไหร่นี่ ไปกันอย่างไรวิธีนั้นเรา
นี่นะคะไหนคะลุงทองนี่คือได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปหั่นแล้วก็ไปทำมีวิธีไปปรุงอีกทีหนึ่งนะคะ
ปรุ ง
เพื่อไม่ให้มันคันโอเคค่ะป้าเดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักของเราแล้วนะคะ
กรา
เดินทางกลับทางเดิมไหมลุงทอง
อันเดิม มาได้สนุก ฟ้าครับโปร่งฟ้า
นี่คือต้นอะไรนะคะ
โปร่งฟ้า
นี่ลุงทองเจอต้น
ใต้ข้างอี
พืชนะคะ ใต้สังอีแปลว่า
โปร่งฟ้า
ลงฟ้าเหรอสังอีนี่ภาษากะเหรี่ยงก็เป็นอันนี้ด้วย
ขี้ไก่
ขี้ไก่ด้วยแต่กินได้เหรอคะอันนี้ลุงทอง
ได้เดี๋ยวอยู่จะถือ
ไหนกินเขาเอาไปทำอะไรอ่ะ
หวาน ทำกับข้าวนี่แหละเมนูนี่แหละ
อ๋อทำกับข้าว ใส่รวมกันไปด้วยใช่ไหมคะ ทำไมเมื่อกี้หนูก็เห็นลุงทองกินเปล่าๆดู
เนี่ยผงชูรส
อ๋อเหรอเออเนี่ยเออแต่ว่ากลิ่นมันหอม
หอม
อ๋อหนูรู้แล้วลุงทอง
แล้วนะ
ลูกมันน่ะกินได้หนูเคยกินดีเตอร์ที่เขาเรียกอะใช่ไหมคล้ายๆกัน
กินได้หมด
ไม่ใช่หรอคนละ
ใช่ตัวโปร่งฟ้า
แต่ว่ากลิ่นหอมมากลุงทอง นี่นะคะ ต้นมันจะเป็นแบบนี้ ทุกคน
น้ำมันระเหย มีน้ำมันระเหย
นี่เราได้ ของเพิ่มอีกชนิดหนึ่งแล้วนะคะวัตถุดิบเพิ่มอีกแล้ว คนนี่นะคะ ทุกคนโอ้ต้นโปร่งฟ้าเยอะมากนี่เป็นแบบ
เนี่ย ทั้งดองเลยเนี่ยทั้งดองเลย
ทั้งดงเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าลุงทองจะเอาไปปรุงแกงยังไงนะคะ เราแต่กลิ่นหอมมากนี่ก็ต้นมาอีกเยอะมาก โอ้เป็นดงเลยนะเนี่ย ลุงทองเป็นดงเลยดู เนี่ยทุกคนนี่คือต้นโปร่งฟ้าหมดเลยนะเนี่ย
เป็นดงเลยเป็นดงเลย
แต่ว่ากลิ่นหอมมากลุงทองกินดูเมื่อกี้
เป็นดงเลยเป็นดงเลย
โปร่งฟ้านี่นะคะ นี่คือโปร่งฟ้า
มา
เยอะมาก กลิ่นมันจะหอมๆนะคะ มันก็จะเป็นแบบไม้แบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ไม้แบบประเภทชั้นล่างนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอาไปอ่อนๆออก
เดี๋ยวขึ้นไปพี่แดงสองคนนะกินเนี่ยพวกนี้แหละ
หรอ อ๋อนี่นะคะอ่อนๆอ่อน นี่ค่ะ คล้ายๆกับยอดมะพร้าวเลยนะลุงทองใช่ไหมคะ
ก็ย่อหมดอะ แต่รอยไม่เหมือนกัน
ใช่
เตาล้างรอยก็
โอเค นี่นะคะ อ่อนๆสีขาวๆโอ้อ่อนๆเลยทุกคนดูดิ ยังอ่อนเนาะ
เนี่ยนี่ อยู่บนเขียง
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาถึง บ้านของลุงทองแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเตรียม วัตถุดิบแล้วก็เตรียมของนะคะ แล้วก็ก่อไฟเพื่อที่จะทำเมนูของเรากันนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันก่อนนะคะ นี่ลุงทองก็กำลังไล่เตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะคะ นี่ นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน
น้องๆชอบแต่งงานท่านทำอะไรได้ มาได้ป่ะ
ไอ้มันนี่ไม่ค่อยได้จะมือหนูล่ะ
เออ
แต่ว่ามันไม่ว่างนะ ถ้าใส่ดีต้องให้เสาร์อาทิตย์แบบนี้มันอันนี้นะ
หรือว่าเขามีฟ้าเชียวนะ
ใช่
เด็กนางเรียน
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์โอเค
ต้องศิลปิน หน้าแรงเนี่ยเราต้องไปเข้าไฟฟ้าได้เลย ในช่องในการไฟอีกไม่กี่เงินเลยพวกเรา
อะไรดัง น้ำเลยไอ้เด็กอีเนี่ยก็แบบ
น้องไอ้อีนี่ไปเลย
พวกนี้มีความรับผิดชอบนะพวกนี้
ดูดิมันขี้อยู่ตรงนี้อ่ะลุงทอง
เบื่อได้เลย เขาต้องอยู่กับพวกมันนี่แหละวะ ก็ท่านยังไม่ได้ไปเอามา
อันนี้คือวัตถุดิบของพวกเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็น สามารถแทนชูรสได้นะคะ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
โปร่งฟ้า
โปร่งฟ้านะคะ นี่มีกลิ่นหอมมากนะคะ อันนี้ก็ เรากำลังจะเตรียมของนะคะ เดี๋ยวเราขอเตรียม วัตถุดิบของเราก่อน นี่นะคะ เราก่อไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูลุงทองหั่น เต่าร้านกันนี่นะคะ อันนี้มันคันอีกไหมคะ ถ้าล้างแล้วอะค่ะ
ยังคันอยู่
แต่เราจับได้ใช่ไหมลุงทอง
ได้
มันแต่ว่าถ้าสมมุติเรากินแบบสดๆมันก็จะคันใช่ไหม
คันนิด
แต่ว่ามันจะสามารถจับได้เนาะไม่คันมือ นี่นะคะ น้องแมวนะคะ นี่ อันนี้วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ นี่นะคะ สีมันก็จะออกแบบนี้เนาะ มันคล้ายๆกับ ยอดอะไรนะ ยอดมะพร้าว
เยอะทั่วไป
ยอดทั่วๆไปเลย
แต่อร่อยไม่เหมือน
นี่นะคะอ่อนๆนี่ยอดอ่อนมากทุกคน
นี่แหละตอนนี้กำลังกิน
หอมหอมอยู่นะกลิ่นอ่ะ นี่อ่อนๆเลยทุกคน
นี่นะคะ นี่เราก็จะหั่นแบบ กลิ่นหอมมากเลยนะลุงทอง
หอมเลย
แต่ว่ามันไม่มียอดอ่อนเลยเนาะ
มันไม่ใช่ฤดูมัน
แต่ตรงนั้นคือ ทั้งอันนี้นะทั้งโตเลยนะทั้งดงเลย
ดงเลย ตัว วงฟ้าใต้ทั้งอี เมนูกระบอกไม้ไผ่นะเยอะนะ
หอมมากอะลุงทอง
หอม
หอมอู้หอมมากเลยกลิ่นเนี้ย ตุ๊กข้าวป้าหนูได้กินประจำเลยนะกลิ่นเนี้ย
ใช่อะ
ใช่เหมือนบางทีเราเดินเดินดูโดนเดินเอ้ยโดนไงโอ้มันพูดกันไม่ค่อยเลยนะ
ไปโดน โดนโดนโดน
เราจะไปล้าง เอาข้อน้ำอันนั้นหน่อยได้ป่ะลุงนะ
ได้เลย
เราจะได้โชว์กระบองไผ่ให้เขาดู
นี่
เนี่ยข้างล่างเลยค่ะ อันนี้เราต้องใส่น้ำด้วยเนาะใช่ไหม
ใส่เลยใส่หน่อย
แกงเนี่ยแกงเนี่ย
ใส่หน่อยใส่หน่อย ตามเลยตามเลย ตามลงกันเลย
โอเคแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้ากับไอ้แป้ง
ลุงทอง
เสร็จแล้วเราก็บรร
ไม่มีที่วาง
จุเข้า กระบอกไม้ไผ่
โอเค โอเคไว้ตรงนี้ก่อน เราจะล้างอีกทีหนึ่งก่อนล้างนะ
ได้หมดได้หมด
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะให้ลุงทองบอกแล้วนะคะว่า ในเมนูเราเนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ต้องใช้อะไรบ้างเนาะโอเค สิ่งแรกมีอะไรคะลุงทอง สิ่งแรกคืออะไรเอ่ย
หัวหอมกระเทียมครับขมิ้นตะไคร้กะปิ
ขมิ้นตะไคร้ กะปิ
โป่งฟ้า
ป่งฟ้า
ยอดเตาล้าง แป้งไอ
แป้งข้าวเจ้าใช่ไหม
แป้งข้าวเจ้า มีพริก
มีพริกด้วยใช่ไหม
และนี่ขาดไม่ได้คือภาชนะคือกระบอกไม้ไผ่
นี่ก็บอกไม้ไผ่นะคะนี่
นี่ขาดไม่ได้คือภาชนะ ที่จะต้องหุงได้เอาด้วยไฟ
อือฮึ
ต้องด้วยไฟ
โอเคอันนี้ก็คือโปร่งฟ้านี่เราจะใช้แทนอะไรคะ
แทนผงชูรส
ผงชูรสนะคะก็คือมันจะมีรสชาติคล้ายๆผงชูรส
รสชาติหวานหวาน
หวานคล้ายๆผงชูรสใช่ไหมคะ โปร่งฟ้าเนี่ยช่วยเราช่วยเรื่องอะไรคะลุงทอง
โอ้ปงฟ้านี่มันทางด้านเลือดลมมาทางได้ไอ้ลมเราไม่ดีแบบเงี้ยไทยมันไม่สะดวกเนี่ยถ้าเรากินพวกเนี้ยมันจะไทยให้คล่องดูสะดวกดี
นี่นะคะ
เจริญอาหาร
พืชสมุนไพรนะคะนี่ลุงทองไปแล้วมันก็คือเจอเลยนะคะแล้วก็นี่คือพระเอกเมนูพระเอกของเรานะคะเต่าล้างนะคะนี่โอเคนะคะนี่นะ
ไอ้นี่คือ เตาล้างครับนี่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำกันตำเครื่องปรุงเรากันก่อนนะคะ
ถ้าเครื่องปรุงแล้วเราปรุงจะได้เป็นจุกกระบอกไม้ไผ่
โอเคเดี๋ยวเราตำเครื่องปรุงเรากันก่อน
พี่ก็พี่ตัดได้แล้วเล่นพี่ตัด นะ โอ้โหนี่นี่ มาแล้ว ง่าย เดี๋ยวไม่ตัวเยาวชนประเทศ ตั้งแต่ต้องไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ เยาวชนรุ่นหลังจะเอาแนว โอเค เดี๋ยวคิดว่าแนวไอเยาวชนรุ่นหลังเอาแนวนี้
นี่นะคะทุกคน น่ากินมากนะคะเครื่องปรุงของเรานะคะทุกอย่างเราก็ตำรวมกันนะคะแล้วก็เอาใบนะคะโปร่งฟ้ามาตำรวมเลยนะคะกลิ่นหอมมากทุกคน นี่นะคะ ตำให้ละเอียดเลย พริกแกงเราก็คือหอมมากนะทุกคน นี่นะคะเราก็ตำเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะตำใส่พวกเกลืออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอา เต่าล้างที่หั่นไว้นะคะคลุกรวมกันเลยนะคะ
คุณเอาแป้งมัน แล้วแป้ง
ใช่เดี๋ยวก็แป้งแล้วก็ใส่แป้งด้วยนะคะตอนนี้วันนี้เราไม่มีช่างภาพนะคะเรา <laughs> ลุงทองต้องเป็นคนถ่ายให้เรานะคะทุกคน นี่นะคะแล้วเราก็จะคลุกให้เข้ากันเลย
ใส่แป้งลงไป
เดี๋ยวใส่แป้งลงไปใช่ไหมคะ
น้ำตามมา
ใส่แป้งแล้วก็ใส่ น้ำนะ แป๊บหนึ่งนะ
นี่คลุก
หอมมากเราจะบอกว่าเต่าหลังก็คือเอ้ย ใบอันเนี้ยใบโปร่งฟ้าหอมมากค่ะทุกคน
ลงฝา
เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปด้วยนิดนึงนะคะ ให้มาคลุกเข้ากันนะคะ หอมมาก ลุงทองดูดิ
อืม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 
โอ้ใส่แป้งด้วยนะคะ เมนูแบบอร่อยมาก นี่นะคะอันนี้ก็คือเรียบร้อยเราก็จะไปใส่กระบองไผ่ใช่ไหมคะนี่ เรียบร้อยโอเค
เออ
นี่นะคะอันนี้ก็พอเราคลุกข้าวเสร็จแล้วเราก็จะใส่กระบองไผ่นะคะที่เราเตรียมไว้นะทุกคน ใส่เข้าไปเลย นี่นะคะ กลิ่นหอมแบบน่ากินสุดๆไปเลย โห หอมมาก
นี่นะเอาครบนะเทเลยแล้ว
โอเค
เอียงเลย นี่ อื้อหือ
นี่นะคะ โอเค
ไปเลยไปเอาไฟหน่อย
ไปเอาไฟใช่ไหมคะ
เออไปเลยเออเออกระทุกนี่แหละ อื้อหือ มืออาชีพเลยนะเนี่ย เอาจริงนะ
มืออาชีพเลย
มืออาชีพมืออาชีพ
นี่นะคะ กระทบกระทบเสร็จแล้วเราก็จะไปอังไฟกันนะทุกคน
อืม
นี่ เดี๋ยวเราไปอังไฟกันต่อ
โดนนารักเอ เออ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 
นี่นะคะโอ้ ไฟใช่ไหม
เออสูงสูงสูง เออ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะไว้แบบนี้ก่อนนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะไว้แบบนี้ก่อน รอให้มันสุกนะคะเดี๋ยวเราจะรอให้ลุงทองมาดูแลอีกทีนึงนะคะทุกคนโอเค
อืม นะ
ไปล้างมือก่อน
ล้างเลยล้าง
กลิ่นหอมมากเลย
หอมเลย
เอาอยู่ เติม
เทยเทย
<laughs> เดี๋ยวเราก็อังไว้แบบนี้ใช่ไหมคะลุงทอง
มองโพเทย อ่า
จนกว่ามันจะสุกเนาะเดี๋ยวเราอังไว้แบบนี้เลย
ไอ้ยับเต้าเขาอ่อนลูกบ้านมือ ผมยังไม่อ่อนลูกว่ะ ของพี่เด่นเนี่ยโอ้โหดินเขาดีไง ถ้าอาหารดินเขาดี ที่ไม่ให้
นี่นะคะทุกคนใกล้ดูแล้วอู้ใกล้สุกแล้ว
โอ้โห
หอมเลย ควันแบบพุดๆเลยไหนเราดูดิ โอ้หอมมากทุกคน ไหน ระวังอันนี้ด้วย
มันของทำ
หอมมากใกล้สุกแล้ว เราใส่อะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะโอ้ยนี่ไงทุกคน น่ากินมาก
ชิม
ชิมได้ไหมอ่ะ
ชิมเลย เนี่ยหยุดเป็นเนี่ยย่อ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 
อร่อยอร่อย รอนิดนึง อร่อยมากลุงทอง อร่อยจริงทุกคน โอ้หนูกินโดนอันเนี้ย โปร่งฟ้าเหมือนชุนล้นเลยอะ
บอกว่า
เหมือนชุนล้นมากทุกคน นี่นะคะใกล้สุกแล้วเดี๋ยวรออีกนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
เรื่องไหน
โอเค โอ้นี่นะคะสุกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ได้ยินเสียงไหมคะ กำลังเดือดเลย โอเคเดี๋ยวเราให้ลุงทองเอาลงให้นะคะนี่นะคะตอนนี้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวลุงทองเอาลงแล้วนะคะสุกแล้วไปเดี๋ยวเราเอาไปเทเราจะกินข้าวกันนะคะ
สุกแล้ว
โอ้ ทุกคนดูสิ น่ากินมากโอ้ลุงทอง ระวังหกนะนี่ทุกคนนี่ทุกคน น่ากินมากนะคะ
หอมมากๆเลย หอมหอม
โอ้หอมๆเลยทุกคนดูสิ โอ้โหน่ากินมาก นี่นะคะ นี่ ไหน หอมมากทุกคน นี่นะคะเดี๋ยวให้ลุงทองเทลงนะ นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะมานั่งกินข้าวกันนะทุกคนนะก่อนนะคะทุกคน
อืม
โอ้สุดยอดอร่อยไหมคะใช้ได้ไหมเดี๋ยวเราจะมานั่งกินข้าวกันค่ะทุกคน
อร่อย อืม
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินกับข้าวกันนะคะ โอ้โอ้ วางของก่อน โอ้น่ากินมากอะลุงทอง เอาช้อนนี้ใช่ปะ
เนี่ย
มาชิมไหมนี่นะทุกคน
ยอดเตาล้าง
ตัวเต่าล้างนะคะ
มองโพดูมองโพดูเอาอุ้ยเกะ
อร่อยอ่ะ อร่อยมากทุกคน คล้ายๆห่อหมกเลยเนาะ นี่นะคะ
ค่ะทุกคน
อืม
สุดยอด หวานมากค่ะทุกคนรวมกับโป่งผานะคะ สุดยอด อร่อยมาก
รู้พาดูน้องเราต้องว่ามา
โอเคไหม โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทำเมนูอาหารวันนี้เมนูอะไรนะ
เตาล้าง
เตาล้างนะคะทุกคนอร่อยมากเลย
มงโพดู
โมโพดูภาษากะเหรี่ยงเนาะแต่ว่าก็คือเต่าล้างนะเมนูเต่าล้างก็คือแบบอร่อยมากนะวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้กินกันนะคะทุกคนก็ลุงทองก็บอกหลายรอบแล้วนะพูดหลายรอบแล้วว่าอร่อยอร่อยนะเวลาเข้าป่าแต่เรายังไม่เคยได้กินสักครั้งหนึ่งเลยนะคะวันนี้ก็ถือโอกาสได้ให้ถ่ายคลิปแล้วก็ให้ลุงทองได้พาเราทำกันนะคะเผื่อทุกคนเพื่อนๆที่บ้านจะไปแบบทำตามกันได้นะคะทุกคนอร่อยจริงๆค่ะยอดมันก็เหมือนคล้ายๆกับยอดอะไรอะยอดมะพร้าวอะไรแบบนี้เลยนะ
อร่อยยอดมะพร้าวหวาน
ใช่ค่ะก็เช่นเคยนะคะก่อนที่เราจะจบคลิปไปนะคะเราก็มีคำเขาเรียกอะไรความหมายดีๆคำเตือนเป็นคำเตือนของบรรพบุรุษของชาวกะเหรี่ยงแล้วกันนะคะ
ครับ
ดีๆเนาะ
อืม
มาเผยแพร่ให้กับทุกคนคนรุ่นหลังหรือว่าแบบว่าคนที่แบบไม่เคยได้ฟังมาก่อนให้ได้รับฟังแล้วก็ได้รับรู้กันนะคะโอเค
กู บ้าพะโลกูผาดูน้ำลองตวงเพอ
คำแรกนะคะ
ไงทาโพผาถ้วยเอาเยาไม่มีเอ
เดี๋ยวเราแปลให้ทีละคำอะไรนะเอาใหม่คำแรกอะไรนะคะ
กูผาดูน้ำตวงเพอ
หูผาดูนะตะวังไปตะวังเบิกก็คือแปลว่าระวังใช่ป่ะระวัง
งูใหญ่
งูใหญ่เข้าชุมชนเข้าหมู่บ้าน
งูใหญ่เข้าชุมชน
แล้วก็
ต้นเสาออดอก
ต้นเสาออกดอกต้นเสาออกดอก
หมานหอนนอนไม่หลับ
มาหอนนอนอันนี้ก็เป็นคำเตือนเนาะเป็นคำเตือนของ
ไปตีความหมายกันเอง
สมัยก่อนอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็ให้ทุกคนได้ไปตีความหมายกันเองเนาะอาจจะใช้กับสมัยนี้หรือแบบกับสมัยก่อนสมัยนี้อาจจะไม่ได้แล้วหรืออะไรแบบนี้ก็ให้ทุกคนได้ไปตีความหมายกันเองนะคะทุกคนแล้วก็โอเคค่ะสุดท้ายนี้เราก็จะขอตัวลาไปกันเนาะกับลุงทองนะคะ
ครับโอสลาไซ
โอ้สำหรับสายทุกคนอย่าลืมฝากติดตามช่องไปกับยุด้วยนะคะทางเพจ Facebook ก็มีแล้วก็ทางช่อง YouTube ก็ได้นะคะก็คือเป็นชื่อว่าไปกับยูนะคะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะต่อไปก็จะมีเราสองคนนะคะกับลุงทองนะคะมาถ่ายคลิป เกี่ยวกับอาหารพื้นบ้านให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็เข้าป่าอะไรแบบนี้ก็ไปกับลุงทองนี่แหละค่ะก็จะได้เจอลุงทองบ่อยๆในช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะอุสลาไซบ๊ายบาย
โอสลาไซ